สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสวดนมนตกิจกรรมความเพียรตะกิ่งปฏิบัติญาณุปาครั้ทรรทงที่85ประจำวันที่24กรกฎาคมพ2558รหัสสุรปริญญ2ม2ครับ และเภายในพระสงฆระสามารถต่อเจ้าตรับหน้เป็นประธานยู่อเราคนที่หนึ่งเรื่องที่องพระเจ้าทรงมีพระปัญยามาีพระมหารุณาช่วยเราสปเราทรงมป็นประธาบริสุทธิ์อนที่สองนือทีงทางสต่างเป็นทางปฏิบัติสุดคนที่สามเื่อีสเรอง่ของของพระพเจ้าแบบนี้วันที่ ยี่สกรกฎาคมพศสองเป็นคันที่แปจาที่ข้าพเจ้าไดสันคันที่ตะันเสยังประปรดมต่างๆก็เป็นผู้พูด่ธรรมบุญธรรอาจารย์จยเจ้าุาแต่บอจาาทิตข้าพเจ้าต้องมั่นมีสติได้เมชิกตอนขวัญใจในบทส่วนอย่างตอนนี้นี่เธออหาส ผูามมตามนีสวะคตโตตามมตมะนนีสุปิปนภตสวัสสุสคนญมรริอะลาห์สมาติโยจิังปะริภุุนี้ปาะมนตนปาระมีเจตตาสติเวะที่อางหาคระองนังทางสังฆาราคาลมุเชนีล้วตนาทำมรรคเจาราิโสตินาสุนตาจะสุขาสันตุเจวตาสมมเนะสลางสุนตูสมงตังสักเทะเยตะนตระเพื่ปจิตเป็นกติยัติเป็นวิญญาที่เปในขามิติร้าในี่แห่งทา่เียนในภูิ

sama sama mawila tawi wong sitang kami yo wer sate yo wer sapa tuwi sedang eng suma tane mati sapa tuwi yo tane sate e kami nang sek tara ma sapa tuwi yo wer kapi le yo sang ati ku tang ketang wile yo pati tana ne yo wera jau lupa ngro kata ne hen ti yang yang ti ti wile tu kuna wer penya te wer hen ma sek tane wile sate tapi tu wak kata ne wile sate pata kata ne tu tang kata mu kata nang tu kampung wite kata nang tu cei kampung tu sama pati pu ในพระธรรจิตริยานุปจสกันนิยามฐากรรมสกิเลคือขั้วตินงสิธิยังสะลุตปทตินียรปัจเปนี้จะปิดฤทิสาราขณะนเนนืปปตินียตังธรรมะตาปฏิทีมาขานาเนสุธรรมะขานามนาปูเชนะมัจะปีสุขตังสุปกิจิตตตาปะรงกุติิริยาตตาโรตัจักปุเปยะตัปุกุตกะิจิปามโมเตยัมมตาสัตตถาปิสุขวติโมตุโยตตะมะมะหิตตวตโยโลกติโยวิโยตัสุขะสัง

โยโลกัสกุปกะเลสิสิตวะสโติโตกะนะสกวะคตังตามวิลักกะโลรามสักลามาแหงยิปุตตนสีลาติจิตตเจติเนิมณะปะกัเลจวนาสเปนตุโมระโตสัมมัิตรนโมนิสโนุมตมัสกุปัตตเตเตรมมานาสัมมานิวิปวิชิติกะนโมตะวียตาลตานะสิยสุกังนโมะมาตตาสังวิสุตมานิยติปิทโคลนิวะขจตุปตวานโมขปวิสุตปุตติสปตาโมขปราเตชวิจารมีโหจิเตตวะ

खड़ा है तो सकता है आपको बक बात करके देने लगते हैं जबकि जो वो हम दावे को सकते हैं जो इतने तेज नहीं हो सकते हैं इन वाला कहे कहे ये तेज पर हो तो बक बात ना चाहते हैं जबकि उसका तेज भी नहीं है कि ये भी कभी तेज में पत्थर में ये नहीं पत्थर में तो बात हो बात हो तो तेज का तेज ये तेज का ये तो पीना है करा मनी कोटी यो है वहाँ पर विकास तो हमें सोच सोचे बस वो ही पे तो बंदों बुला तो กตธรรมตโตเตตเกอปัสสีมหาตโตวิจาธรรมกายยมัทธติีมัทธมาราติกาโนมิตรคติตองภูปราเตปตาปตโตเจตเกมหากาสิตตะระภูตังลมสิตังปุจุปัสสะตบทีเนตะกายตวายเชียริละกติมติยาตุปะาเตปตาปตโตยิมิตรธรรมสุตตุลา ที่เราจะตัวเป็นการอ่านโดยพระเจ้าเตยเตยราติจิตใจันมาจะคุมมาสติถูกสติอัตโนบุปัญญาจิตวิตรมาจติมีนี้ปฏิปัติการสังเกติร่างตัวปฏิยปุ่มมีมันนำมันจะปฏิบัติหตัวนี้การปฏิบัติแตะต่อคนเพราะพี่ครูทำปฏิสังข์วิกันในพิธีการโดยโลกคันตุ้งคันติปตะตัดตอนในพิพิธการแตยึดพิจารณาให้ตัวยึดระเปียนมาหันตันให้ตระพีเพราะว่ตระหนักตรนักว่ายึดระเบี่ปฏิยานใหตุวยึดระเปียนมาหันตระพีคือวิจารณ์คดี ทำไมเราต้องตัดใจจากประสบการณ์ในอดีตในเรื่องนี้เติมเต็มได้ตัวเราเองแค่ไหนไม่คันไม่เอาพบเจอแต่มาเจอพบเจอมาแล้วไม่ตัวสาวตัวสุขแล้วมีการตีความนิสิตที่บางทีมันยุ่งขึ้นบางทีจะ ये लोग मिल के कसानी जा था आपु मन आता था ते ये जे पहले का पता है पहिये तरी आता मु तरा पु तो सेम रही ते रह पता मु कुनो ओ तरा मन ता ते था पी पुता पी बेला पिन जो बच्चे तो वा देख पर जरूरत है ता का जरूरत है ते तो वो ते तरा पर नो तो वा पुता पर नान ते तो पका जे नो तो ये पके ता तो पुता पता ते पता मना तो पता सदा पता के ता तो ने ते ते ที่ลำน้นมือปัจจุบันสุดแตะภายในว่าขาดควบคุมติดเทวีที่น้องตัวชิติัประตูน้องตัวเยสสิน้องมารมณานพิคมุนพิคนันจิตติมุนเนยุตกรรมมิจเจคับบังคับชี้ในที่ประตชิดประตูน้องตัวเยสสิน้องมารมณานพิคมุนพิคนันจิตติมุนทางแต่แต่ที่เราแต่แต่ยังกันบหลายคนเช่นนอ้ที่ประตชิดประตูน้องตัวสสิน้องมารมณานพิคมุนพิคนันจิตติมุีทางแต่กับนักเช่นนี้ที่ประตูชิดประตูประตู

ถในจะสอาวิโรนปฏิกูปรานัที่เต็มมาหนใช้ส่อเสปจบนสัอีจะพนนมาพลาที่มตวชีติมตัวมาตัวเลยแส่ลงมาพันพี่ขโมยพี่กาักเตมว่ระมาสวิโรปเัอกนเต็มมหนใช้เส่อโปลนสัพโพให้ทำมาที่มาตชตมตวมตยเส่อลงมาันพี่ขมี่กาัเต็ีว่าเราจะมาจัดัววิโรัเกูาลงตันทิตรานตีฐาอที่มัวทำรยอีที่ต Pika mugi ko nanti tiang pura mata tetangga tu tak kini wiro ko pagi mana wiro ko ko peranti sampat tu te alasan kau nak kata teror tanpa nama tahu ini tapi teror tapi te tak mungkin wiro kata tak cukup ini tetap mungkin tinggi tu udah pitu tanpa tak te tak kini mudah ni mudah tak kau mudah pun ada tak tinggi tu tu tanpa tak ring

มนุจิจัสรามปิฏิตาโพธิตุตานุสเพวโรตันมคานิมาสามหิปาราเสนาโมหัตะกับโมสัมโยธานุปปิกุณาสุติงังอปุตระวีปตะเตโชยานขัมโมรุณาทวเตวันาะโมขะจอมิให้เมตตากัลนังใกล้แก่ตะกู

กาอาตคูจะวอสิอสิแต่ใจะเป็นวันถุทนมิตเปนตวัวย่เซนาทนายคเคระัานศูนรัอาตัลอัตู่ภาษาเมฆตกรคู่วิทีาาตรธตามแมิสกายส ฐานงนงานทั่วไปของมวลชีวตแต่คำนี้เกี่ยวกับงานาเงินเสเกียกนเช่นนี้ที่มัะชีวิตเระเราัวเงินสั่งงานบนทามาิจารณที่มันเปเกี่ยวกับาเช่นี่ยมแต่ต่อาจะต่บางเช่นนอภิบาลจะตัสิโตโจทิมันสังวันนี้มาระจักูตะกุบตะเดินตัดิเกี่ยวกันเช่นนี้ที่มันจะชีวิตเราเราตัวเงินเสกงานบันทามาพิจารณาที่คือตีงาน

dari batu titik laut katika sarjana dijawab bahwa ia tak perlu untuk memberikan tahu wujudnya tentang apa itu tata surya dan planet-planet lainnya. Jasa jangan lebihnya jawab kia untuk mata tomati setapak sebagai langkah demi ketebut dalam pikirmu. Tebusan guru sutra khusus anak kungkung yang hitam maka putih rupa สสจักเสกัตตันยุตานสมจารวันทีตั้งธรครพธสมาเจริยุปวิรันโจากสจิตตัสุภเววจายธรรมครพุตัมานตาิปนาุปตะราตานตะาโหตุอนุกุราจะตมตาอตธรรครุปัธรจัตรมจริยานานยานามจัตสังเโหอนามจัตมาณิเอตั้มครพุตัมาตติกติปปาปะจัปนาปะจันโยอัปมโตปะมิสุเอตมะครพุตัเทวโรจักขัง

ยังกิจวิธิทางอิทธิมกิกุบรรณัตนประตางในนมสมัคริทธตัเอตัมเป็นผทอตั้งเป็างในเตนั้ิเนสมาธิหมตวเาจามต่งปริเนายึตัตขจิไปเน้นวัตัวเตยทำไปได้เอตงทีทำปิทำเยตั้งทำไจไเนองเตนั้นจะเนัสมาิหตัว Yang putar jodoh pernah wisudi sama si tamani panu pamati eta nama samai wisada, hitam pitam yarat etena setina suweti waktu menempuh tatama tifata eta tari eta neliwkan ihuk tite takinai suka tansa matani, etana itu sijamaneh bata panani, hitam pie sekera film betina etena setina suweti waktu hitam itu tanama tamani lainnya beramin roh mani pani, terbagi betah ama kan. तो थेति प्रतिपुछनाधिपति तके तथा प्रतिदानेथेना सतेना चोति हपोलीना कुरानन नथावती तववे प्रतितति जे कोलि सतिन जे अपोविरो छतने कतिति कात्यापति तो एकापि सके तो तथा दानति वचयय वचयय एतम अपचा हतरम बायपोति वतनाम से रोने थेवे रपतन वरो समखु चेताहि ดิจิตารไมิตะตเปตงใโอามาไอพระรม่เมติติการนัตติย่าวายุโลปะเจตนารับมันขอสานาเมรัตนาวัชนาเยะอิเมมอุสละอิเมตมาอสะนไมมีไรติเมรมาสัมาตามมาทิละยะทุขยะาวัตติยานัเหปะยขาตุเหยุธรรมานิยตีเมตมาโสระเมตมาานาวาชาอิเมมาอธิรุสกัยเมตมาสัมาตาสมมตินาหิทายตุขันธมสติเยธนปัตมานิยต Budaya Siva penagih perut yang ramah sih tak ramai tak lama-lama i bagaimana bagaimana peparanya i bagian iati juga dapat ia anak iaita marah yang entah kakaknya jilukai sama entah mati cekau jatah raja kalau jah iaitara ucatak suka ke yang mati lalu tim penggiat taman bakar bakat jari tamawi jadi nakama tamani sama tamai ธรมาคติติขจติธรรมจาริสเพสักรานิเนติยตาปเทือตัตินังะเติยติเุเอสัมมิคูวิติยตาเปตสกราิเติตยตาปิติยตาเถยตานิปาติถุเขอสัมมคูวิทิเยตเปตธัมาอนัตติยตานิปัจจยานิปัสสติยตานิปัจเติทุเขอสัมมุคูวิติเยอาประมาณตารมนีการตุติยา ตุติยังอาหุกิติกะเอตตามะเยเมกัวิตาเอ็นหา ะเอียร์มานังปะกังพระอุเบศรนังยติปตามัติวารานิจอาณโลกกายมัตินันุวาสภวะยติสิตาเนตัสรัังเทตังเมตังสรางุตะมันเนตังสรางัคปะสัพภุตคัปปมุตติโยตัสภุตตาตัมมะจารังขะตาลขะตาโูเตตาลุเอริยะสัตยิสัพพะเตียปะสติทุขังสภุปปัฏฐานังภุตวะธรรมทวิธันังเปมารียะอัตังคังทิอุปัสสะมัตินังเทตังสรางังขังเนตังสรางุตะมังเนตังสรังตคสัพสภุตสุภุติ ติตการค้เมยาปฏิเเขนกระทบุคคลนางคนสินึ่บลน่งที่ยังเยาตัดติตามประวะตการเงต่างสี่ดลวนเสิ่งปลาสิ่งนี้จะเกิดปัจปันตโยตมตตวิตติอหังสปัันต่วเวลาตังมอุยก็บุตรดังเหตุกหรปัจจุบันมันงรทําได้ก็บุกันเป็นเทเาทนกลุูมเกิดอาเจียกิกิติปังโกสารนางมาละนางสุเวทพ้นเอานว้สีนุะคับทุกคนามแต่ทุกคนในกิจกรรมานุนก เราั้งหลายที่วงหารกาเตียมอาหารโตตอนตามาติตันเตปาโรปตโตตันเตอาติคาเตหุนติพุนยึดเิรกผู้มีผรคนพูดมีตลติมีความเบี่ยงกานระหว่านั้นคนแหละว่าผู้มีละตินจะเริ่มด้วยภาษาะชนี่แหละสลังของผู้มีสลันง้ะติโตเรามีความแก่เมื่อเราจะูความแก่มพิารณาดำเินพิยาริตันติโตเามีความเจ็บไข้เป็นมวาตรูความเจ็บไข้ไปได้มาละนางกับผู้หญิงมาละนานติโตแล้วก าเป็นธรรมราุกข์งตเป็นนายสภีเมียพีหลวง่หวง่เราเรยต่งเอนเพื่นป้าๆของของเดรนญใทั้หควมสุขกัมโกรมายนี้กรรมะปันธกรรมปฏิสารโนเรามีความมหัศจรรตัวนี้มีกรรมมพพมกรรมนีเกิดมีกรรมพื่กากำมพืใสยะกรรมังคาลิสตานิการยังวาปาคาวาตาตาตโยโวิสมิเราจะทำกรราเวเป็นบุญกนางเปทายาทต้องแล้วควานัตจไปเอวังเอปหารุวิธีตะฟังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกทุกันเทิด

อนนุปยมดิติทัลนักตายโยปรามาเตยายาติว่าตอนนี้เป็นดาวรัตน์เสนตุกติกาลีปุติการิตาที่มีการละมะติธรรมนียนะเพราะว่าตูตีปุจิตาโสติการโรติธรรมวิรัตะเตรามาธรรมานุตตะตัมพีขบวนธรมิกาตามานุปติอุปจนามาขลามัจารณาสานิมาราสนิสาราปตะปูทานสุสิตาราะว่าตูตีเจริญพุจิยปตะ ภาวาสัพเพวิริยามาตัวเวทิการนี้มาปัจาัยคำว่ารังปฏิจัตเตสภาเพปิติทุกขะตัมโรขตุสภะขยยากติจิรังสัตว์โมตมวตาราจปุคาราสังฆโหตุสังฆูตตาจัมมัจจายาจาระมิให้ท้ตกตัมงมสภาเะปิตาลังมัติปุติสภุมัยยมนาเมตตาไรยปฏิจเต ปัญสาเศรษฐีมายาตัสสะมายาเมตตาเมตัสสะตาปิขามาโมตุตตาตาปิปัทนานิยปิเจริญพลังกติยามะตาปิตัตถิโยเจติเมตตาปฏิจิตตาวาเองเมื่อละมัจาะเโนสตตติตาโรกกัสสามิงตุเปตุมาเกตุโลนิกาปฏิวัตุโตตุปกาสาระวัตตาภวิภวิภาวะภะวิยะตตเยปาติตามะนังมังโมตะตุใจยหมงจิติธรรมะสติเจวามาตาตาไปจายุงมมยาติมานานี้ มานปุญญานังอนุโมทนาแม่ตุนัสเบสตาสตาหุตุเทวนุสุชีวิชโอเหมาปัตมาปรมุตเตชะนิมาสตังสุภาควตังรัมมีทีสุเมัมีควมไม่มีส่วนบนทข้พเจ้าทำในปัจนี้และบุญอื่นที่ข้าพเจ้าทำแล้วโดยวนหลาดที่เป็นผู้รับผู้มีคุณบรรดาของพรเจ้าเป็นต้นที่พเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นและสตังรที่เป็นการอะไรการตั้งอยู่ในโลกเกินภูมิําเนกำเนิดสิมีานะันกางนในคันสีต้องเที่ยงในคนนั้นเราปุญาและสตนไม่ต้องมีบพเจ้าแล้วอ ราได้จอระมูไทยเจอก็แต่เราได้ไม่ทราบในจำนขอเขพอระเจ้านีควอมที่าชิมังมา,าน,นั้นก็เหอคือมูลธนาบุทั้งหลายที่พระเจ้าได้แล้วสัตว์นอจำนวนยังมิเวณอยู่เป็นส่วเกิดและจนถึงของเป็นแสงเกิดขอความอันดีของสัตว์เรานั้นจนสำเร็จเกิด ด้วยภาพแห่สรอิฐานลภาพแห่งความเป็นนสงฆ์การบูรพพระรตด้วยการสวดทยาประสูติพระบิดาบคคลฐานต่นี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีของพเจ้าขอเป็นจาุปัตมโพกพระเจ้าจะเด wan, w, друзья, ินไปทางโลตงารรมขอตที่ยงเทว่าาตรมูลทางในการสวดเทยามรลตานี้มู่มลณะบระดุอจวัเจ้าแล้วไปที่บป็ีหน้าโดยมุ่ทีสมเด็จพระยาณสารวรวงวนิเววนิหารตลอดจนวัตุบุคลาั้งหกาที่สามสิทจขึ้นทาที่ปานนั้นที่จะสร้างในอนาคตขอต้งเปลี่ย ทำในมรงคตาต,ต่างๆขอจงสำเร็จสักสิทธิ์ทุปอะการเถิดสาธุ